สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มีของมาส่ง วันนี้นะครับผมก็ได้ Iron Man Mark 50 จากค่าย Hot Toys มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้ออกมานานแล้วนะ และตัวนี้ผมได้มาก็เป็นมือสองด้วย packaging ด้านหน้านะครับ ก็จะสกรีนเป็นตัว Iron Man Mark 50 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีสกรีนคำว่า Iron Man Mark L ก็คือ Mark 50 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Die Cast นะครับ Die Cast ก็คือส่วนผสมของเหล็กในบางส่วนไม่ใช่ทั้งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นสกรีนคำว่า Marvel Avenger และอันนี้มาในภาคของ Infinity War นะครับสำหรับ Mark 50 เป็นสกรีนแบบเงานะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหม เป็นสกรีนเงานะ ส่วนด้านข้างนะครับก็เป็นแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นเครดิตของผู้ทำลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครที่เคยเห็นตัวนี้มาแล้วหรือเคยดูในหนังเนี่ย ปีกนี้มาได้ไงอ่ะ <laughs> ในกล่องคือปีกนี้มาได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ เนี่ย มันไม่ใช่ปีกที่อยู่ในหนังหรืออยู่ในตัวโมเดลตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูมันคือปีกที่มาตอนโปรโมทครั้งแรกเลยนะ มันมาตอนโปรโมทครั้งแรกเลย ผมก็เลยงงว่า เฮ้ยเขาไม่แก้ artwork หรอ หรือมันผิดอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็แอบติดนิดนึงนะสำหรับตรงนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะมันก็แค่กล่องอะเนาะ สำหรับการเปิดกล่องของตัวนี้นะครับ ก็คือจะเปิดจาก ล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ พอเปิดออกมา1ชั้นแล้วนะครับ ก็จะมีกล่องสีดำที่เป็นสกรีนลาย Iron Man อยู่ทางด้านนี้นะครับ ด้านข้างด้านหลังก็ ไม่ได้มีอะไรมาก และก็เปิดล่างขึ้นบนอีกเช่นเคย อ๋อผมลืมบอกรหัสตัวนี้ไปนะครับ เผื่อว่าใครจะไป search หาได้ ง่ายขึ้นก็คือ MMS 473D23 นะครับ พอเปิดมาแล้วครับ เราจะเจอกับกล่องโฟมที่ใส่ Iron Man เอาไว้นะครับ Mark 85 จะเป็นโฟมสีดำ แต่นี้จะเป็นโฟมสีขาวๆเทาๆ ซึ่งรุ่นเก่าๆจะเป็นสีนี้กันหมดนะ และด้านหลังของเขานะครับ จะมีเป็น part เสริมต่างๆ เดี๋ยวผมเอาของข้างในออกมาให้ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง และทั้งหมดนี้ก็คือของที่เขาใส่เข้ามาในกล่องให้มานะครับ โดยที่เริ่มจากมือก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นมือคู่แรกจะเป็นแบบนี้ มือคู่นี้นะครับจะสามารถที่จะ งอนิ้วได้ทุกนิ้วทุกข้อเลยนะครับ จนถึงข้อตรงนี้เลยด้วยนะ งอได้หมดเลย นี่ทุกนิ้วจริงๆ อันนี้เป็นมือที่ Ironman ทุกตัวจะมีมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นมือที่ไม่สามารถที่จะปล่อยพลังได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดช่วงของเกราะตรงนี้ ทำให้ไม่สามารถที่จะ ปล่อยพลังได้สำหรับใครที่อยากจะใส่มือปล่อยพลังก็จะมีมาให้นะครับสำหรับมือนี้เลย คู่นี้เลยสำหรับมือคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นมือที่ เรียกได้ว่าทำมาจากยางนะครับ มีโอกาสที่มันจะ เป็นสีชมพูได้สำหรับในส่วนของสีแดงนะ นานๆวันไปอาจจะเปลี่ยนสีชมพูได้นะครับ แล้วก็มือนี้เป็นมือปล่อยพลังอย่างที่ว่านะครับ เพราะว่าเกราะของเขาจะทำมาเผื่อสำหรับการปล่อยพลังหรือบินอยู่บนอากาศนะครับ รายละเอียด detail ก็คมชัด ตามคุณภาพ Hot Toys เลยครับ part ต่อมานะครับก็จะเป็น ปืน อันนี้น่าจะเป็นปืนที่อยู่มือซ้ายนะครับของตัว Iron Man ปืนนี้ก็จะติดอยู่ที่มือซ้ายของ Iron Man นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับสำหรับปืนนี้จะไม่มีระบบไฟมาให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ปืนนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันก็คล้ายๆกับปืนล็อกแมนอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะมี detail ประมาณนี้เลยครับสำหรับปืนนี้นะครับจะใส่กับมือข้างขวาของตัว Iron Man นะครับถอดออกมาได้ทั้งแขนเลย แล้วก็จะมีระบบไฟที่เชื่อมต่อ สามารถที่จะมีไฟติดตามรอยที่เขาทำเอาไว้นะครับ ตามช่องใสๆพวกนี้จะมีไฟติดหมดเลย ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของปีกทางด้านหลังนะครับ นี่ก็คือปีกที่ตรงกับในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งจะไม่ตรงกับกล่องกราฟิกที่ผมให้ดูเมื่อกี้จำได้ไหม เดี๋ยวผมขึ้นภาพปีกโปรโมทอันแรกให้ดูแล้วกัน เห็นไหมครับ มันแตกต่าง มันคนละอันกันเลย เพราะฉะนั้น ผมก็เลยงงว่าทำไมกล่องมันถึงแบบไม่เปลี่ยนกราฟิกหรอ ไม่เปลี่ยนดีไซน์หรอ ไม่เปลี่ยนรูปตรงนั้นใหม่หรอ ก็แล้วแต่เขาละกัน <laughs> โอเค แต่สำหรับปีกตรงนี้นะครับ จะมี กลไกเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่น อาจจะมีตรงนี้ สามารถ เปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เปิดได้ แล้วก็ข้างล่างนี้ นี่ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เวลาเล่นสำหรับตรงนี้นะครับ เวลากางออกมาแล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของ ความอ่อนแอด้วยนะ เพราะมันก็ไม่ได้ดูแข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะ อาจจะต้องระวังเรื่องความอ่อนแอนิดนึง มันจะหักได้ ถ้าเราไปค้ำมันมากๆนะ นี่เป็นไง ส่วนความแหลมนั้นก็พอประมาณครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็ประมาณนึง รายละเอียด detail ของปีกคือดีมากเลยนะ ผมชอบในส่วนของไอพ่นตรงนี้มากเลยนะ โอเค นั่นในส่วนต่อมานะครับ เขาก็จะมีถ่านมาให้ ซึ่งอันนี้ถ่านผมใส่เข้าไปในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีพวกไขควงไม้คีบ ไม้แกะ ถ้าเกิดใครอยากดูวิธีการใส่ถ่านแบบละเอียด เดี๋ยวผมกำลังจะตัดต่อเอาลงช่องให้นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังที่ช่องได้นะครับ แล้วก็คู่มือ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับมือใหม่และมือเก่าแล้วกันเนาะ บอกวิธีการใส่ถ่านวิธีการเล่นว่าโค้งงอได้ระดับไหนนะเนี่ยอยากที่จะแนะนำให้อ่านกันนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของฐานของเขานะครับที่ให้มา จะเป็นฐานหกเหลี่ยม2 4 6หกเหลี่ยม จะสกรีนแบบนี้เลยครับ จะสกรีนคำว่า Avenger Infinity War นะครับ ส่วนของ Avenger Infinity War สกรีนไว้จะเป็นเงาๆนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นด้านๆหน่อย ด้านๆเลย ส่วนสีสันของเขาจะไปทางน้ำเงินม่วงชมพูประมาณนี้นะครับ ก็เป็นฐานปกติเลย แล้วก็จะมีแกน Stand Dynamic สำหรับอันตัวหนีบตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้บางคนอาจจะสงสัย มันคืออะไร ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้นะครับ มันก็คือปลอกคอของโทนี่สตาร์คที่จะใส่หัวโทนี่สตาร์คเข้าไปนะครับ เวลาเราจะใส่หัวเข้าไปเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นหัวไฮไลท์ เป็นหัวที่สวยมากนะครับสำหรับหัวนี้นะ สำหรับหัวนี้แล้วนะครับ ก็เป็นหัวที่ ถือว่าสวยมากๆในตอนนั้นนะครับ เมื่อปี 2 ปี แต่ณปัจจุบันนี้จะมี Iron Man Mark 85 ซึ่งผมมองว่ามัน เหมือนกันแต่แตกต่างอะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ Mark 85 กลับดูสวยกว่า แต่จริงๆมันดูลักษณะ detail ต่างๆ มันดูเหมือนกันเป๊ะๆเกือบ ทุกจุดเลยนะ ลองไปดูย้อนตัวเปรียบเทียบของ Iron Man Mark 50 กับ 85 ได้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ ซึ่ง detail การลงสีต่างๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะ สำหรับหัวเนี่ยครับ มันจะมีออกมา 2 รุ่นแล้วนะสำหรับ Iron Man Mark 50 ตัวนี้นะ มันจะมีล็อตแรก แล้วก็ล็อต2ล็อต Reissue ใหม่นะครับสำหรับหัวมันจะมีความต่างกันในเรื่องของสีของใบหน้านะครับ ซึ่งใบหน้าของตัวรีอ่ะจะสีดูสว่างกว่าและดูดีกว่านะ และก็มาถึงตัวสำคัญของ คลิปนี้ก็คือ Iron Man Mark 50 นะครับ detail รายละเอียดตัวของเขานะครับคือดีมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็รายละเอียดอย่างที่ว่าก็คือสวยมากและก็สีสันของเขาคือเงา มากๆนะครับ แต่ด้วยความที่ว่านี้ผมได้เป็นมือสองมา ความเงาความอะไรมันอาจจะมี drop ๆลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออกมานานแล้วด้วย ไม่ใช่ว่าสดๆร้อนๆเหมือน Mark 85 หรือ Rescue 49 อะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็โอเคเลยนะครับ สวยจัดจ้าน มันจะมีความแตกต่างกันกับ Mark 85 อยู่พอสมควรเลยแตกต่างกันมากๆนะครับ ในเรื่องของสัดส่วนสำหรับตัวนี้แล้วนะครับ เขาจะเน้นเป็นเรื่องของแบบ slim อะ แต่งชุดแบบ slim fit เป็นชุดนาโน กดที่ Arc Reactor ปุ๊บ ชุดนาโนออกมาทั้งตัวของโทนี่สตาร์กนะครับ มันเลยชุดเนี้ยมันเลยแบบทำให้ดูเป็นชุดที่ รัดรูป มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอว เรื่องของขา เรื่องของแขนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องของจุดขยับกันนะครับ สำหรับตัวนี้ ที่หัวของเขานะครับ ก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย สบายมาก แหงนขึ้นได้ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ก้มได้ โอเคอยู่ ไม่ได้มากนะครับสำหรับการก้ม ส่วนการเงยของเขาก็คือได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็แอบมีจุดหนึ่งที่ผมก็ต้อง พูดนิดนึงก็ลักษณะของแบบเนี้ย มันดูเป็นคอที่ขาดขาดเฉือนๆไปอะนะ มันก็เลยทำให้ดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิด เงยแล้วแบบเห็นสรีระที่ไม่ได้เห็นส่วนเนี้ย ผมว่าก็โอเคนะ แล้วก็ แขนของเขานะครับ สามารถดึงออกมาได้1 step นี่ พอดึงออกมาปุ๊บ สามารถที่จะยกกางขึ้นได้ ระดับนี้เลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะ แล้วก็แขนของเขานะครับ สามารถที่จะงอได้ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ พอเวลามันงออ่ะ มันจะดันเกาะตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าถ้าไม่ดันเกาะขึ้นมา มันจะงอได้แค่นี้จริงๆ พอดันเข้าไปให้สุดปุ๊บ เกาะของเขาจะยกตัวขึ้นมานะครับ มันเลยเป็นกลไกที่ เฮ้ย โอเคเลยสำหรับที่จะขยับได้ดีขึ้นนะ แล้วก็แขนของเขาสามารถหมุนได้ ข้อมือก็จะเป็นเหมือนบอลจอยนะ สามารถถอดเปลี่ยนมือได้นะครับ แล้วก็ส่วนลำตัวของเขานะครับ ถ้าไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรเลย จะขยับไม่ค่อยได้เลยนะ อาจจะต้องดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะสามารถงอได้นิดหน่อย แล้วก็เงยได้นิดหน่อยไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าที่จะงอไม่ได้เลยนะ แต่ก็อย่างที่ผมชอบพูดเป็นประจำว่ามันจะเห็นช่องโหว่นะ มันทำให้ดูพิลึกพิลั่นนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเป็นท่าจัดโค้งเงี้ยก็มองไม่เห็นละ ส่วน ขา สามารถที่จะดึงลงมาได้นะครับ ดึงลงมาปุ๊บสามารถที่จะเตะขายกขึ้นได้กว้างขึ้นแต่ถ้ายังไม่พอใจกลัวตรงนี้หักไปด้วยก็สามารถเปิดออกได้ด้วย ไม่ต้องกลัวเกาะตรงนี้หักกันเลย ยกขึ้นคือยกได้อย่างเต็มที่เลยนะ เห็นไหม โอ้ แล้วก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับสำหรับขาช่วงนี้ และก็ขาของเขานะครับเวลางอก็สามารถงอได้ ก็ ไม่เยอะไม่น้อยนะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคใช้ได้ใช้ได้ ส่วนปลายเท้าของเขานะครับสามารถที่จะ ยกขึ้น เอาลงได้อย่างนี้เลย แล้วก็ปลายเท้าของเขาสามารถขยับได้ด้วยนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมมองว่าปลายเท้าที่เป็นอย่างเงี้ย มันคืนตัวได้แสดงว่ามันอาจจะเป็นสปริงอะ ด้วยความที่เป็นสปริงอะผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะ ยังโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเทียบกับ Mark 85 แล้ว Mark 85 เขาเป็นข้อต่อที่มันล็อกเอาไว้อะมันจะค้างอยู่อย่างนี้ได้เลยนะแต่สำหรับอันเนี้ย ผมติดตรงนี้นิดนึงนะ โอเค มาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมือให้ดูข้างหนึ่งนะ ว่าวิธีการเปลี่ยนนะครับก็ นี่เลย ก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็เอามือมาใส่ เท่านี้เอง เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นมือสำหรับปล่อยพลังได้เลยหรือว่าจะเป็นมือสำหรับ ข้างลำตัวก็ได้นะเพื่อที่แบบกำลังเตรียมบินอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับมือนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนปืนให้ดูกันดีกว่านะครับ สำหรับข้างซ้ายนะครับต้องถอดมือเขาออกมาก่อนนะครับแล้วก็ งัดช่วงประมาณตรงนี้มันจะเป็นข้อต่อช่วงประมาณตรงนี้ ค่อยๆงัดนะครับสำหรับตรงนี้ มีโอกาสหักได้เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ถอดออกมาจะมีจอยสำหรับต่ออยู่2จุด เราก็เอาปืนนี้มาเสียบได้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอเราจะต้องใช้มือ กำอันนี้ มือกำหรือมืออื่นผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองใส่ดูให้ มืออื่นมันเหมือนจะติดติดยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่ได้อยากจะฝืนเท่าไหร่ เอาเป็นว่าใส่มือกำได้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะดูเต็มๆแบบนี้เลย นี่ครับดูดีใช้ได้เลยนะส่วน ปืนอันนี้ วิธีการเปลี่ยนก็คือ ถอดตรงช่วงข้อต่อของตรงนี้ออกนะครับ นี่ง่ายๆเลย ถอดออกเสร็จปุ๊บเอาด้านที่ยาวๆกว่านะครับเป็นด้านที่ชี้ออกนอกตัวนะ อย่างเงี้ย ก็ใส่เข้าไป รายละเอียด detail คือดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ ใช้ได้เลย ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนหัวให้ดูดีกว่า ว่าสามารถเปลี่ยนไงได้บ้างนะครับวิธีก็คือดึงออกมาตรงๆได้เลย จะคอติดออกมานะครับคอกับหัวสามารถถอดอีกได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะถอดเนาะ แล้วก็เอาปลอกคอของเขานะครับ มาเสียบใส่เข้าไปเลย โดยการที่ใส่ตูดตรงนี้เข้าไปก่อนนะ พอใส่เข้าไปปั๊บก็เอาหัวมาเสียบ เรียบร้อย สำหรับหัวนะครับสัดส่วนของเขากับตัวหัวมันดูสมส่วนดีนะครับก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรสำหรับหัวนี้นะ ดูสมส่วนใช้ได้เลย ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมกันนิดนึง เพราะว่าผมก็ไม่มีเล็บนะ อ๋อผมแอบบอกนิดนึงนะครับ ตัวของเขามีจุดขยับอีกจุดหนึ่งก็คือ ปีกตรงนี้ สามารถเปิดขึ้นได้นะครับ นี่ สำหรับปีกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูอาจจะต้องใช้ไม้ช่วยแกะหน่อย เพราะผมใช้เล็บมันก็ไม่ออกนะ เอาไม้ที่เขาให้มาเลยครับ เขาทำมาสำหรับแกะตัวนี้อยู่แล้ว เป็นไม้แบบนี้ มันจะมีด้านที่แบบเป็นปลายเรียบๆอยู่ด้านเล็กๆนะครับ เอาด้านเล็กๆมาเสียบระหว่างช่องตรงนี้ มันจะมีเป็นช่องเล็กๆ เราค่อยๆยัดเข้าไปแล้วก็ง้างๆไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ พอมันออกมาแล้วก็ เอาปีกมาใส่ได้เลย เรียบร้อย เวลาใส่ปีกเข้าไปคือสวยมากนะครับสำหรับ Mark 50 ตัวนี้ ปีกมันจะไม่ได้เป็นปลาดาวแบบ ของ Mark 85 นะ มันจะเป็นปีกไอพ่นที่แหลมๆไปทางด้านหลัง มันก็ดูแบบ เฮ้ยดูดีมาก ส่วนรอยต่อตรงนี้นะครับ ก็ทำออกมาแนบสนิทเชื่อมต่อได้ดีนะครับสำหรับตรงนี้ สำหรับระบบไฟนะครับที่ตัวของเขานะครับ จะมี หลายจุดเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เริ่มจากที่หัวนะครับ เป็นส่วนที่ง่ายแสนง่ายที่สุด ก็คือถอดออกหน้ากากออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ เขาจะเป็นแม่เหล็กดูดติดเอาไว้ แล้วก็ จะมีระบบไฟอยู่นะครับ อันนี้ผมใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะดูวิธีการใส่ถ่าน how to ใส่ถ่านของ Mark 50 จริงๆว่ามันจะต้องแกะหรือใส่ถ่านอะไรเบอร์ไหนนะครับ ก็สามารถไป ดูได้ในช่องของผมนะครับ ณ ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ทำลง แต่เดี๋ยวลงคลิปนี้เมื่อไหร่สักแป๊บ ผมก็จะลงตัว how to ในการใส่ไฟเพิ่มนะครับ โอเคมา พอใส่ถ่านไปแล้วนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ได้เลย ไฟก็จะเป็นแบบนี้ ปิดกลับได้ง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนต่อมานะครับ ทางด้านหลังนะครับ เหมือนที่ใส่ปีกเลยครับ เราอาจจะต้องแกะของเขาแบบนี้ออกมา แล้วจะมีสวิตช์ไฟอยู่ทางด้านนี้นะครับ เฮ้ยไฟไม่ติดเดี๋ยวแป๊บนะ โอเคครับสำหรับเมื่อกี้นะเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยถ่านดันหมดโอ้โห โอเคครับก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านหลังตรงนี้ผมเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้ว ไฟที่ตัวของเขาก็จะขึ้นมาหลายจุดเลยจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่แกะใส่ถ่านจะคุ้มที่สุดนะสำหรับผมนะ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนที่แขนนะครับ วิธีการก็คือจะต้องแกะส่วนทางด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้ว มันยังไม่ได้เปิดได้นะตรงนี้ด้วยนะมันแกะส่วนนี้ปุ๊บตรงนี้จะเป็นใส่ถ่านเท่านั้นมันจะต้องมาแกะ ใต้จักแร้นี่อีก ถึงจะมีสวิตช์ให้แบบนี้เห็นไหม พอเวลาเราเปิดไฟแล้วนะครับมันก็จะมีไฟที่ ต้นแขนตรงนี้แล้วก็จะมีไฟที่ มือนะครับ และส่วนที่ขาของเขานะครับสามารถง้างตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดของใครเป็นของที่มันยังแน่นๆอยู่อาจจะต้องใช้เครื่องมือในการช่วยนิดนึงเช่น ใช้อันนี้ช่วยได้นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็แบบ ง้างออกมาอะไรเงี้ยช่วยง้างได้นะครับ ส่วนขาของเขาทั้งสองข้างนะครับจะมีไฟอยู่ทั้งหมด1ดวงตรงนี้ จุดเดียวเลย ทั้งสองข้างนะ เรียบร้อยครับ ไฟทั้งหมดของเขาก็ จะมีประมาณนี้เลย ถ้าตา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 จุดเลยนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับว่าจะเป็นไง โอเคครับผมก็ลองปิดไฟเบาไฟลงดูนะครับเพื่อจะได้เห็นไฟจากตัว Ironman ชัดขึ้น สวยไหมครับ สำหรับ Arc Reactor เห็นไหมครับมันจะมี detail รายละเอียดที่ชัดเจนมากนะครับถ้ามาดูจากของจริงแล้วคือ detail ดีมาก ด้านหลังของเขาก็ไม่ย่อยนะครับไม่แพ้ด้านหน้าเลย ไฟสำหรับตัวนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ไหนๆก็ปิดไฟแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมมาลองเปลี่ยนมือที่มีไฟให้ก็คือมือที่เป็นปืนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู ว่าจะมีไฟออกมาแบบไหนนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับเป็นไฟออกสีฟ้าฟ้า เพราะว่าตัวพลาสติกใสของเขาเป็นออกสีฟ้าๆนะมันก็เลยไฟจะออกมาสีฟ้าๆสวยไหมฮะ สวยมากเลยนะ แต่ ใจของผมเองผมไม่ค่อยชอบมือที่ใส่ปืนนี้เท่าไหร่ ไม่ว่าผมจะมี Mark 50 ตัวไหนๆผมก็ไม่ใส่ <laughs> ไม่รู้ทำไม ครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่ ผมได้มารีวิวให้ดูนะครับถ้ามีตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับ Ironman ตัวนี้นะครับที่ผมได้มาเป็นตัวล็อต Reissue นะครับซึ่ง Ironman Mark 50 จะมีอยู่2ล็อตด้วยกันก็คือล็อตแรกและล็อตที่2นะ ล็อตที่2จะเป็นตัว Reissue คือทำใหม่ ในเมื่อ มันเกิดกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสำหรับ Ironman 50 ล็อตแรกนะครับซึ่งคน pre ไปน้อยเพราะว่าเหมือนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบกันนะครับ เพราะมันเปลี่ยนรูปแบบโฉมใหม่ สำหรับ Ironman มากๆพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้หลายๆคนก็เลยมองว่ามันอาจจะดูไม่สวยแล้วก็รวมถึงผมคิดว่าน่าจะเป็นปีกทางด้านหลังด้วย มันดูไม่สวยแล้วพอยิ่งภาพยนตร์ออกมาแล้วก็ดันปีกไม่เหมือนในภาพยนตร์ภาพยนตร์ปีกสวยกว่านะครับปีกเป็นแบบนี้เลย ก็เลยทำให้คนไม่ค่อยได้ pre กันนะผมคิดว่าแล้วพอมาล็อต2 Hot Toys เห็นว่ามีความต้องการเยอะมากเพราะว่าราคาของ ล็อตแรกขึ้นไปสูงมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะขึ้นไปที่ 20,000 30,000 ถึงไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ก็คือขึ้นไปเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็เลยทำการ reissue ออกมาใหม่แล้วผมก็ได้ตัวนี้มาเป็นมือ2นะครับสำหรับตัวนี้ ราคา pre-order นะครับล็อตแรกกับล็อต2เท่าที่ผมหาข้อมูลมาจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นอยู่ที่ล็อตแรกอยู่ที่ 12,500 บาทส่วนล็อตที่2อยู่ที่ 12,800 บาทมีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ราคาหน้าร้านน่าจะ 14,700 14,000 15,000 ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามือหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะว่าหายากมากๆก็อาจจะต้องไปลองถามแต่ละร้านดูว่ามันยังเหลือไหม นะครับ สำหรับ Ironman ตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ ประมาณ30เซนติเมตร30-31เซนติเมตรประมาณนี้นะครับเป็นสัดส่วนสเกลอยู่ที่1:6นะครับสำหรับ ตัวนี้โอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรสำหรับตัวนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไป ตอบให้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ถือว่ารีวิวมาเยอะและสักพักแล้วถ้าอย่างนั้นก็ วันนี้ไปก่อนดีกว่านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจการรีวิวตัวอื่นๆ Mark 85 ZD Toy ตัวเล็กๆหรือว่าอะไรก็สามารถไปดูย้อนหลังที่ช่องผมได้นะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ